อย่างนี้เนี่ยมันง่ายดีคนใส่
มันลงมันก็นี่
เอาแม่แรงยิงไว้พี่ว่า
เดี๋ยว
แม่แรงตั้งไว้
แมลงยิงตูด
เอาแม่แรงตั้งตรงนั้นเลยบอล เอาไม้หมุนข้างนั้นไว้ เออเอาไม้หมุนแก้
รถไถฟอร์ดทำอะไรเนี่ย
เปลี่ยนบูทคอช้าง
ไม้ไหนวะ
ไม้หมุน
หน้าไม้ยัดข้างยัดข้างขึ้นบนดิ
ยัดตรงแก้
ฟอร์ดหกพันหกเปลี่ยนบูทคอช้าง สองข้างเลย
เออ
บูทหลวม ตอนนี้กำลัง
เออ
ตีบูทอัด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 บูทแล้วก็กำลังจะ ประกอบ
ขึ้นไปขึ้นไป
เข้าไปใน
เออพอ
ตัวซองคอช้าง
ได้แค่นั้นแหละเราจะใส่ไว้ตรงร่องมัน
ร่องอะไรอยู่นี่
ต้องริมอ่ะมึงเฮ้ย
ริมหลังมีร่องริมสองข้าง
มึง อย่าลืมไอ้จันเซี่ยวนะ
ลองริมอยู่ข้างหลังนะ
จันเซี่ยวจันเซี่ยว
เออจันเชี่ยวอยู่ข้างหลัง
ก็มาเอาไว้
มีสองอันเลยนะมีข้างสองอันเลย
ขอคุณจิ้น
อาจารย์อาจารย์เซี่ยว
อาจารย์คุณเซี่ยวขอคุณจิ้น ทีแรก จะเอาไปเทิร์นรุ่นไอ้รุ่นของพวกเพิ่มนะ
เอออย่างนี้ดีกว่า
บริษัท มันตีให้ของใส่
โอ้ ก็หนูดิ
แต่นี่เคยใหญ่ก็ไม่ชอบไอ้นั่นชิบหายมีสักตัว ไม่เอาหรอก
แต่เนี่ยมันไปอาบน้ำไปอาบน้ำสาดสีใหม่ก็ตัว